สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาสาธิตเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์คลื่นนิ่งนะคะของเสียงกับปรากฏการณ์บีตของเสียงนะคะ อตอนนี้เรามีแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ทั้งหมดสามแหล่งนะคะแต่ละแหล่งเนาะจะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย เฮิรตซ์นะคะก็คือมีความถี่ที่เท่ากันทั้งสามแหล่งเลยทีนี้เราจะพูดถึงแหล่งกำเนิด อาร์ พัน นะคะที่ให้เฟสตรงกันนะคะสองแหล่งแรกก็คือมีความถี่เท่ากันแล้วก็เปิดพร้อมกันนั่นเองเรามาดูลักษณะของคลื่นนิ่งที่จะได้ยินนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะปิดลงแหล่งหนึ่งนะคะ ทีนี้ครูปิดแล้วทั้งสองแหล่งนะคะนักเรียนอาจจะหูอื้อนิดนึงแต่ว่าต่อไปนะคะตะกี้คือปรากฏการณ์คลื่นนิ่งนะคะซึ่งจากที่นักเรียนเชื่อมโยงเข้ากับการทดลองของสปริงนักเรียนก็จะเห็นว่าการที่เราปล่อยคลื่นนิ่งนะคะให้เกิดขึ้นใน ลวดสปริงนั้นนะคะมันก็จะต้องเกิดจากที่เราส่งคลื่นไปหนึ่งแล้วเกิดการสะท้อนที่ปลายตรึงนะคะส่งผลให้คลื่นที่ออกมานะคะมีตำแหน่งของการ แทรกสอดเกิดขึ้นนะคะซึ่งตำแหน่งที่มีการแทรกสอดแบบเสริมสร้างและทำให้เกิดแอมพลิจูดสูงสุดได้นั้นนะคะก็จะเป็นตำแหน่งปฏิบัตินั่นเองและระหว่างปฏิบัติที่ติดกันตรงกลางนั้นจะเป็นจุดบับซึ่งเป็นจุดที่การกระจัดของคลื่นนะคะมีค่าเป็นศูนย์ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราจะได้ยินเสียงค่อยมากเลยนะคะหรือแทบจะไม่ได้ยินเลยดังนั้น ด้วยคุณสมบัติของคลื่นนิ่งนะคะอย่างที่เราเห็นในลวดสปริงเราก็คงจะเดาได้ว่าเสียงเนี่ยก็คงจะมีลักษณะคล้ายกับสปริงนั่นเองนะคะ ก็เมื่อเป็นคลื่นตามยาวนะคะก็จะมีส่วนอัดส่วนขยายส่วนอัดส่วนส่วนขยายนะคะเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ทีนี้พูดถึงของความดังนะคะความดัง ความดังนั้นมันก็เป็นพลังงานเสียงนะคะที่นักเรียนสามารถได้ยินนั่นเองนั้นถ้าบริเวณไหนที่โมเลกุลของอากาศมีการสั่นน้อยนะคะก็คือเป็นจุดบอบเนี่ยเสียงก็จะค่อยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นบริเวณที่ การกระจัดของโมเลกุลของอากาศมีมากนะคะก็คือสั่นได้ดีนะคะบริเวณนั้นก็จะเป็นบริเวณที่มีเสียงดังมากนั่นเองนะคะดังนั้นลักษณะของคลื่นนิ่งของเสียงจึงมีลักษณะที่เป็นเสียงดังสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์บีตของเสียงนะคะนักเรียนจะเห็นว่าแหล่งกำเนิดที่ปรากฏบนหน้าจอจะมีทั้งหมดสามแหล่งด้วยกันนะคะแหล่งที่หนึ่งจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เฮิรตซ์แหล่งที่สอง หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่ง เฮิรตซ์นะคะแล้วก็แหล่งที่สามนะคะจะเป็น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เฮิรตซ์นะคะนักเรียนจะเห็นว่าแหล่งที่หนึ่งกับแหล่งที่สองเนี่ยจะต่างกันเท่ากับหนึ่งเฮิรตซ์ส่วนแหล่งที่หนึ่งกับแหล่งที่สามก็จะต่างกันหนึ่งเฮิรตซ์เช่นกันนะคะดูว่า จากทฤษฎีนะที่ว่าถ้าเราใส่เครื่องหมาย absolute ของผลต่าง ของความถี่ระหว่างแหล่งกำเนิดสองแหล่งเนี่ยความถี่บีตที่ได้จะเท่ากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าปรากฏการณ์บีตซึ่งก็คือปรากฏการณ์ที่เสียงนะคะที่มาจากแหล่งกำเนิดสองแหล่งซึ่งมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนั้นจะมีจังหวะของเสียงดังค่อยนะคะเป็นชุดๆค่ะถ้าต่างกันเท่ากับหนึ่งก็จะมีเท่ากับหนึ่งชุดหรือที่เราเรียกว่าความถี่บีตนั่นเองเดี๋ยวเราลองมาทดลองดูนะคะอันนี้ขอเป็นแหล่งกำเนิดที่หนึ่งกับแหล่งกำเนิดที่สองนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อยเอ็ด ค่ะ อีกทีนะคะ ลองจับเวลาดูหนึ่งวินาทีนะคะจะเกิดเสียงดังค่อยเป็นจังหวะหนึ่งครั้งค่ะ ต่อไปเป็นแหล่งที่หนึ่งกับแหล่งที่สามนะคะต่างกันเท่ากับหนึ่งบีตเหมือนกัน เห็นไหมคะความถี่บีตนะคะ ผลลบนะคะระหว่าง หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือ บวกหนึ่ง นะคะบวกหนึ่ง ผลลบของ หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อยเอ็ด คือลบหนึ่งแต่เมื่อใส่เครื่องหมาย absolute หรือค่าสมบูรณ์เข้าไปนะคะ ตามสูตรของความถี่บีตนะคะก็จะได้ผลออกมาเป็นบวกหนึ่งนั่นก็คือจำนวนลูกของบีตเท่ากับ หนึ่งลูกต่อวินาทีนั่นเองนะคะหนึ่งลูกก็คือเสียงดังค่อยหนึ่งชุดนั่นเองนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะนักเรียน